มีโคกมันเกิดในโคก
แม่น
นี่เห็ดปวกมันเกิดในดง
เออ ทางบ้านเฮาน่ะบ่ได้มีนะพี่น้องเฮ็ดอันนี้ก็หายากยากเพื่อสิได้
นี่ แมน ในเมือง
แม่น
มันก็บ่ได้เจ็บแฮงดอกแบบมันอยู่บ่ม่วนเนาะ มันอยู่บ่ม่วนแบบ
เจ็บสันคอบ่
ชั้นคอเลยก็นี่พี่น้องเอ้ย กับอันนี้นี่ แซ่บบ่ล่ะติ
แบบ อืม มาล้างเห็ดเนาะ ตัวบานตัวจูมรวมกัน เห็ดละโงก ดอกกับบ่จูมบันไดแล้ว มาล้างเห็ดยามแลงเนาะพี่น้องมื้อนี้โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อมาพบพ้อกับน้องราตรีพี่น้องแล้วก็คุณยายเนาะมื้อนี้พี่น้องมานั่งล้างเห็ดนำกันเนาะสบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดี
โดย <laughs> มาล้างเห็ดซอยพี่น้อง
นั่งเฮ็ดช่วยกัน
แม่นเพราะว่า
บ่หลอนง่าย
น้องราตรีน่ะล้างบ่อยากเป็นบันไดพี่น้องอันนี้มันนะ บ่ค่อยได้กินบันไดอันนี้เนาะแม่เนาะ แบบโดนๆได้กินเทื่อหนึ่งอะนะ
บ้านเฮามันจะเกิดได้
แม่นมีแต่เห็ดปวกเนาะแม่เนาะ
บ้านนอกบ้านนาคนเกิด
อืม
มีโคกมันเกิดในโคก
แม่น
นี่เห็ดปวกมันเกิดในดง
เออ ทางบ้านเฮาน่ะบ่ได้มีนะพี่น้องเฮ็ดอันนี้ก็หายากยากเพื่อสิได้
นี่ แมน ในเมือง
แม่น
มันมีป่าแล้ว
อันนี้ก็สิเป็นแบบอันนั้นเนาะเราต้องล้างคักๆโอ้
ตีน
ให้พามีเพิ่นมาเด็ดผัก
สบายดีเด้อพี่น้องป้าเบิ่งแหน่
โดย เฮ็ดผักหยังก่อนนะผักบุ้งเนาะ
ผักบง
ใส่ยัง
ฮะ
ใส่อะไร
บ่แล้วมาให้พี่น้องเบิ่ง
<laughs> มีผักอันนั้นนำบ่
อัน ไปกวดแม่เอ้ย เพิ่นว่าเป็นอันนั้นพี่น้องเอ้ยไขมันเนาะบ่พามีอะเนาะ
อืม
ไขมันอิหยังโอ้หัวใจเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
บอก โห เฮ็ดได้หน่อย
หันเพิ่นบ่ให้กินแป้ง บ่ให้
อืม
อากาศนะพี่น้องอัน เจ็บอันนี้พี่น้องก็แบบคัดแบบมันก็บ่ได้เจ็บแฮงดอกแบบมันอยู่บ่ม่วนเนาะ มันอยู่บ่ม่วนแบบ
เจ็บสันคอบ่
ชั้นคอเลยก็นี่พี่น้องเอ้ยกับอันนี้นี่ แต่ว่ามันอยู่มันบ่แม่นว่าเจ็บหั้นนะมันแบบว่ามันอยู่บ่ม่วนเนาะแม่
ที่เข่งๆบ่
แม่น
เข่งๆหั้นนะพี่น้องไปกวดเพิ่นว่าไขมันพี่น้องเอ้ย
เป็นน้ำเลือดลมเนาะ
แล้วก็ให้ลดแป้งบ่แม่นลดแป้งทาหน้าได้เนาะแป้งอันแบบบ่ให้กินแป้งแบบบ่ให้กินจุกกินจิกกันนะเครื่องมันแบบแนว
แป้งหรือว่าเครื่อง มันหั้นนะ มันเกิน
มันนี่บ่ให้กิน
แป้งมันแป้งสลี
แม่น แนวกินก็บ่ให้กินสัตว์ใหญ่เพิ่นว่าอย่างเช่นน่ะเนื้องัวเนื้อหมูบ่ให้กินน่ะนะ
อืม บ่เคยกินสักเลย
แบบว่าให้กินแต่ว่าแบบพวกผักใบเขียว อาหารจืดๆเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็กะว่า3 เดือนแล้วก็ไปกวดคืนเพิ่นว่า
มีแต่ต้มจืดเนาะ
แล้วเพิ่นก็บ่ได้หมายความว่าสิอัน งดอิหยังทุกอย่างอะนะพี่น้องแต่ว่าบ่พามีนั่นย่านเนาะก็เลยว่า
ขลำชัก
บ่กินเนื้อบ่กินเนื้อ อันนี้นะผักพี่น้องแต่บ่ได้ใส่น้ำมันดอกลวกกิน
ลวกกินแบบลวกใส่เกลือหน่อยนึง
เนาะ อันนี้อิหยังก่อนผักหนอก
ผักหนอก
บ่แม่นซ้ำในเด้เนาะเอามาแต่เฮือนแม่ตู้จอย <laughs> ผักหนอกบ่ฮู้ว่าฝั่งไทยเอิ้นผักหยังพี่น้องเอ้ย
งานเพิ่น ผักหนอกคือกัน
ผักหนอกบ่ใบบัวบกยับไปนึกว่าเขาอยากจะตกเด้
แบบ
เออใกล้มีนังมิ่นอีหลีแด้ เออ
ไม่ใช่ได้กินดอกเห็ดหน่อยหนึ่ง
กิน
เพื่อล้างแล้วก็คือสิได้น้อยเดียวแหละพี่น้องเพราะว่า
คันบ้านเฮานี่เกิดก็เฮ็ดปวกพี่น้องเอ้ยเนาะส่วนหลายก็ได้ แต่ว่าอันเฮ็ดละโงกนี่บ่มีเลยแถวเฮานี่
มันมีโคก
ยุงหลายหลาย
เออ
มีแต่ดงมันเกิดในดง
แม่นแหละ
เกิดอยู่โคก
เฮ็ดละโงก
แนว แนวมัน
ละโงกเหลืองละโงกขาว
เห็ดนี้เราเห็นเพิ่นเอาลงว่ามันเห็ดเบื่อนำได้
แม่นบ่
เพิ่นบอกว่าให้เบิ่งนั่นนี่นี่เด้
อืม อืม
แนวห่อนี่
ไผสิเบิ่งเป็นเนาะ
อันเนี้ยเห็ดบ่ได้เบื่อ มันมีแบบคือขี้ฝุ่นนี่แหละแต่เบื่อ
เออเบิ่งทุกเทื่อ
มันเป็นอยู่ๆฮะ
ไม่เฒ่าแล้วเบิ่งเราเคยกินเนาะ
แม่น
อืม
บ่มีอันนี้เด้มันเป็นแนวห่อตีนเห็ดนั่นแม่นเนาะ
อืม
แพห่อ
ที่ผักบุ้งพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่
พลาย
ปลาไหล
พลายเห็ด
บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดกินเนาะงามงามมึงแหน่
ลวกเอา
นี่
ลวกกินกับ
ปลอดสารพิษเดี๋ยวของแม่ตู้จอยพี่น้องเอ้ย
ข้าว
มันเกิดอยู่ฉัน
เกิดในอันไหนาแล้ว
อ๋อ
ธรรมชาติเก็บมาเลยกินน้ำมันก็บ่ได้ถ้าว่าไผมีพอแนะนำนะแนะนำบ่พอมีเด้อพี่น้องเอ้ยพอสิ
แม่น
ให้มันเซาเนาะ คือว่าบ่ได้อ้วนบ่ได้อ้วนปานใดนะผู้อ้วนกว่าเฮาคือบ่เป็นเนาะ
แม่น เป็นแม่น
เป็นเลือด
น้ำ
ลดลง
โคก
หนักผู้ชายก็62 63ก็อันนั้นอยู่เนาะ
มันก็ธรรมดานะ
มันก็อิงตามวัยเฮาเนาะ24 23 24แหละพี่น้องเอ้ย
ผู้หญิงยัง70-80ยังมี
เออบางคนอ้วนก็บ่เป็นกันผู้บ่เป็น ขาดน้ำตาลเนาะน้ำตาลหลาย
ต้องงดของมันก่อนช่วงนี้
เพิ่นว่ากินข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวเอา กินข้าวนี้อ่ะกินข้าวเจ้าลืมกินข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย
ข้าวสวย
ข้าวสวย เดี๋ยวไว้ให้งดแหละพี่น้องก็บ่ค่อยมีก็ได้คือเนื้อเนี่ยบ่ได้กินเลย
ต้องงดก่อน
ไปกวดมื้อนั้นก็เบิดล้านปลายพู้นพี่น้องไปในคลินิกเนาะในสวรรค์เฮานี่แหละ และบัดอยากเป็นบาดเดียวเนาะแม่เนาะ
โอ้
เจ็บหัวพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ก็สิเป็นน่ะแบบ ตั้งแต่แล้วดองน้องลาตีเนาะก็พอมีอัน
แม่น
แบบซีนมันเหลือพี่น้องเนาะกระดูกกระเดี่ยวแต่ว่าบ่ได้ถึงขั้นว่าอันนั้นดอกมันก็เป็นเนื้อเนาะเนื้องัวเนื้อหยังอะไรเนื้อหมู
แม่น
หลา
ส่วนหลายค่ะ
ลูกบ่แม่ ลาบ่เป็น
แล้วก็กินมาทุกมื้อทุกมื้อพี่น้องเอ้ยมัน เข่งอันนี้แล้วก็ปวดอันนี้มันก็บ่ถึงขั้นว่าเจ็บว่าจนอยู่บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
ดอกเนาะ
พอเครื่องแหละ
เออ
พออยู่บ่มวน
อืม
บ่ได้แกงแรงเนาะ
แบบนี้แหละคักนะแม่
กินได้อยู่เฮานี่เนาะแม่
ได้
ได้แกงเห็ดนะบ่เป็นหยัง ประเภทแกงกินได้
จักหน่อยสิไปหาพี่น้องเอ้ยบ่แม่นมื้อนี้เด้มื้อหน้าพู้นแหล้วเนาะ คือสิมีอยู่แถวเฮานี่เฮาสิยังบ่ออก
ฝนตกดุๆ แบบยังบ่ทันสากัน <laughs> สาว่าเฮ็ดออก
สะออนแต่เพิ่นได้พี่น้องในบ้านเฮาบัด ป่าอยู่แต่ว่าป่ามันบ่แม่นโคกเนาะ
อืม
บ่แม่นโคกบ่แม่นป่า
ส่วนหลาย
ดง
ดงเลิก
สิออก
ดง
หั้นนะ
โคก
ดินดงมันมาเกิด
ดินดงบ่อยากเกิดนอกจากเห็ดปวกใหญ่แม่นบ่
มันเกิดแล้ว แม่เห็ดปวกพอได้อยู่เห็ดผงดง
ปวกใหญ่
ให้กิน
เห็ดผึ้งเนี่ยพอได้กินพี่น้องเอ้ย จนในยามเห็ดปวก อันนี้มีแต่ซาว่าบ้านอื่นเนาะ
แม่น
โลอันโลหนึ่งเท่าไหร่อันนี้
โลอันแสนกีบ แบบตัวอันแบบ
แสนกีบ
บ่งามปานใดหั้นนะ
อันนี้ 180,000บ่
แม่น
180,000ตัวนี้เลี้ยงละโงกนี่ 180,000
ประมาณ เท่าใด
เกือบ300-400ผู้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะเกือบ 400-500ผู้ใด
แพงอยู่ เฮ็ด
ซื้อกินปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะ บ่ไปหาเองก็หาเห็ดผึ้ง
ได้แต่เห็ดเผิ้งกับเห็ดขม
ก็สิหนึ่งอันนี้แหละกินปกติก็ ขัวเนาะแต่ว่ากินบ่ได้
อืม
กินอกไก่พี่น้องบ่รู้ว่ากินได้หรือบ่เนาะใครก็คอมเมนต์บอกพามีในเด้อแต่ว่าบ่มีน้ำมันได้มีแต่ซีน
มีแต่ซี้นแบบมันเป็นคือสิย่อยง่ายว่าประเภทปลานี่คือสิกินได้อยู่ติ
ปลาน่ะกินได้เพิ่นว่าแต่บ่แม่น
เพราะว่า
ปลานิลเด้
แม่นปลานิลกับมัน
เนาะแม่
แม่
ปลาดุกหรือปลาอิหยังปลาดุกก็บ่ได้
ปลาดุกก็บ่ได้
มันเนาะ
เป็นมัน
ปลานี่แหละปลาขาวปลานั่น
ปลาขาว
ไก่พันธุ์นี่แฮ่งหลีกเลี่ยง
บ่ได้ เพิ่นว่าเป็ดก็กินได้อยู่พี่น้องเอ้ยเป็ดไก่น่ะกินได้
แม่นก็ต้องเป็น
แต่ว่าเราบ่ได้กินทุกมื้อนะความหมาย
ไก่ลาดนะ
บ่ได้กินเนื้อแต่หึงเลยเด้
โดนๆ
ตะกี้หาแกงหน่อไม้ก็ใส่ หลังจากมื้อนั้นแล้วตั้งแต่เรากินมื้อนั้นแล้วบ่ได้กินเลย
อันนี้ละ
ผักบงบ่พามีพี่น้องเอ้ย ลวกมื้อซั่นลวกผักมันต้นบ่แม่
อืม
ยาวๆ ที่ไปหากับล้างขาก่อนสิไปอันครัวนั่นก็เลย
ว่าหยัง
ครัวดักแด้
เออ
ให้เป็นล้างขาเนาะ
ไปแล้วนะ
สิขัวดักแด้ก่อน ได้ดักแด้มาหลายเติบ บัดนี้ก็มาต่อกันขัวดักแด้พี่น้องล้างมาเรียบร้อย ก็ไปเก็บมื้อนี้เนาะอันนี้ตอนแรกนะบ่ได้ไป แบบว่าฝนตกแหน่ก็เลยว่ามาซะ ได้จานหนึ่งพี่น้องเต็มจานเนาะ สิมาขัวบัดนี้ ล้างเรียบร้อยเลยได้หลายเติบพี่น้อง กะว่านนี่ก็ไปเก็บเนาะว่านนี่เบิดมือเลยพี่น้องช่วงนี้กำลัง <laughs> ดักแด้พี่น้องกำลังมาแห้งเนาะไปเก็บแบบเบิดมือบ่ได้กินข้าวเที่ยงว่านนี้ แบบ กะว่านนี่ก็ได้หลายกว่านี้พี่น้องแบบหลายเติบแบบมาฮอดครึ่งทางแล้วก็พอดี มีคนถามซื้อพี่น้องก็เลยขายให้เพิ่น ได้ประมาณ50,000นี่แหละ มื้อนี้ก็พอดีเอาไปส่งอยู่เตาถ่าน ทางเอื้อยเพิ่นเนาะเพิ่นอยู่ทางในเมืองพุ่นแหละเพิ่นซื้อ อีก 30,000 แล้วก็มื้อนี้บ่ได้ขายว่ะมื้อนี้ก็เลยอันนั้นว่ากินเอง เอากระขั่วให้แห้งๆหน่อยหนึ่งอย่าใส่น้ำมันก็ได้เนาะ แบบใส่พอดีรู้สึกว่ากรอบๆบ่ใส่ก็ได้ มันก็รสชาติต่างกันเนาะ ก็มา พอดีคำพี่น้องยุงก็หลายๆ ฝนตกแหน่มันเลยมาตอมนี่
เขาปนไปให้โปกให้โปกต่างหาก
แม่น แซ่บเด้อค่ะ
มีไฟดู ใส่ผักขะเลย มีไฟดูใส่ผักขะ
มีแล้วผักนางตู่นะ ซื้อมาแล้ว เราก็สิมาใส่ใบ ใบมะกรูดเนาะ มันก็สิเปลี่ยนสีได้พี่น้องถ้าสุกแล้วก็ สิเป็นสีเหลืองๆ ฮ้อนๆ เด้ ใส่หลายก็หอม ขัวมือก่อนแล้วก็หากับเบิดเว้นนี่แหละ หิวข้าวแห้งแล้วพี่น้องมาแต่เก็บก็เลยกินข้าวซะ มื้อนี้บ่ได้ขายไปเก็บพี่น้องไปเก็บเมื่อยเนาะเราต้องกินให้อิ่ม เพิ่นก็อยากเนาะขายนำพี่น้องพอได้ใส่น้ำมันรถได้ค่ะเนาะ ได้เติมเน็ตนำพี่น้องถ้าว่าเราบ่มีเน็ตก็ เพราะว่ามันก็ได้หลายพันเติบ101เนาะว่านี่ก็50,000กีบ ทั้งได้เติมเน็ตทั้งได้ใส่น้ำมันพู้นแหละ แต่ว่าเน็ตเราก็ยังเนาะ มีแต่เอาไปซื้อกิน <laughs> เอาไปซื้อกินน้ำเลยพี่น้อง นี่ สีสันเนาะ ออกเหลืองๆ น้ำมันกระตุกใหญ่ ให้น้ำบกแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ดักแด้เนาะพี่น้องทางลาวเอิ้นว่าดักแด้ ฝั่งไทยเพิ่นว่านอนผีเสื้อ บางบ้านเพิ่นก็ว่ากินเนาะ ไปตลาดมากินนี่พี่น้องกองน้อยเดียวหนึ่งเพิ่นขาย20,000 ได้จักบาทละ20,000พี่น้อง จักบาทแม่
โมโหเลย
บ่ฮู้บ่
40 บาท
แม่นบ่
อืม
40 บาทเนาะ น้อยเดียวได้พี่น้องเพิ่นใส่ใบตองเนาะเฮาน่ะขายหลายหลายวันนี้ได้เป็นถ้วยพุ50,000กะ เฮาก็บ่ได้ว่าเนาะเพิ่นซื้อแล้วก็ขาย เก็บนะเมื่อยเมื่อยเพื่อสิได้ยืนเบิดมื้อ
ตัวหน่อยเนาะ
แม่นเพื่อสิเห็น ต้องอดทนเนาะเก็บกับพี่น้องแบบ ทั้งร้อนทั้งเมื่อย <laughs> กลิ่นหอมๆพี่น้องว่านี่ว่า ถ้าหลายๆนี่ว่าได้หลายกว่านี้นี่ไปขายตลาดก็ได้พี่น้องแบบขัวแล้วเราก็ไปนั่งขายเนาะ เป็นถั่วน้อยๆเห็นเพิ่นขาย แต่ว่ามันได้น้อยคือสิบ่คุ้ม ถ้าให้น้ำมันก่อน ถ้าให้น้ำบกก่อนหน่อยหนึง มื้อนี้นะไปเก็บกับผู้วงเนาะพี่น้องสองคนฝนตกห่ำ <laughs> ฝนตกห่ำแล้วก็เลยมาเพิ่นก็ได้พอเมื่อขัว ว่านี่เพิ่นก็ได้หลายอยู่เพราะว่าเก็บหลายคนเนาะทั้งน้องทั้งแม่ มื้อนี้เพิ่นมาผู้เดียว ฝนตกก็ยันบ่สบายพี่น้องก็เลยพากันมายังบ่ได้กินข้าวเช้าไปกะ สีสัน เป็นตาแซ่บพี่น้องอายทวนๆ มาขัวให้เบิ่งเนาะพี่น้องเพราะว่า ในคอมเมนต์เพิ่นก็ถามว่ามาเอามาเฮ็ดกินแนวใดเนาะมีแต่ขัวหั้นแหละพี่น้องแบบเอาแต่ตามใจมักเนาะเฮาสิมาทอดใส่ไข่หรือว่าอิหยังก็ได้ แกงใส่หน่อไม้
แกงชีน้ำใหม่ก็ได้
ได้บ่แม่
แม่น
แกงใส่หน่อไม้ก็ได้พี่น้องเอาแต่ว่าเฮามักเฮ็ดแบบใดหั้นนะได้เบิด
แม่น แกงน้ำใหม่ก็
แม่น
ไก่ที่ปงก็
ใส่เนาะ
ทุบลง
มันก็แฮ่งมีความมันพี่น้องเพราะว่าแมงอันนี้สิมันเนาะ
แม่น แช่
มันโตด้วง ให้เท้าเพิ่นล้างเฮ็ดพี่น้อง ล้างเฮ็ดใส่กัน ค่ำเลยเนาะอันนี้ก็ยามฝนตกมันเฮ็ดกินยากกลางคืน กินธรรมดาเนาะแซ่บ สุกแล้วอันนี้ก็แต่ว่ายังบ่ทันแห้งซื่อๆ มันๆเลย
ได้บ่
อุ่นหนักอีก
แซ่บ อุ้ย
หมอเสียนั่น
เฮ็ดพี่น้องปลาที่โตล่างยังบ่ทันแล้วแล้วนี่พี่น้องเด้ ผักอันนี้พี่น้องเห็ดละโงกกับเห็ดปวกเนาะกับดอกบ้านเมื่อไรพี่น้องบ่แม่นจุ้มดอกเนาะ แบบพอดีแซ่บเนาะซ้ำนี้กะ อันนี้ดอกใหญ่ อ๋อดีโต กำลังจูมเลยพี่น้องนี่ตั้งแบบไปเจอวันนี้คือสิคักเนาะทางบ้านเฮา <laughs> บ่มีพี่น้อง ได้ซ้ำหน่อยหนึ่ง เอาไปล้างอีกน้ำสองน้ำสามแล้วเนาะ ล้างน้ำเดียวคือสิฮัด นี่มันแห้งแล้วก็เอาน้ำออกก่อน น้ำแห้งแล้วพี่น้องเนาะ ควันทวนๆพี่น้องสีสันเนาะขัวแล้วแล้วเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง หอมๆเนาะกินก็ได้ นี่มาใส่น้ำมันได้บัดนี้ มาขัวให้เบิ่งพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็อยากเห็นเนาะว่าเฮ็ดกินแนวใดวะ สิมาตักออกให้อ้ายก่อนหน่อยหนึ่ง เพราะว่าบ่ได้ใส่น้ำมันหั่นน่ะ พอบ่ ครับ เอาน้ำมันใส่ก่อน เริ่มแห้งเลย ใส่น้อยเดียวดอกพี่น้องเพราะว่า กรอบๆเนาะ ก็ทาให้น้ำมันแห้งแล้วก็ปรุงเนาะ
แต่ก็บอก อืม มันก็ยัง
ใส่น้ำตาลเลยพี่น้อง
ใส่
น้ำตาลก็ใส่แล้วก็ใส่หน่อยนึงเนาะ อันนี้กินเอง ซีมมาอีกก่อนเนาะซีมดุพี่น้องสิเบิดแล้วบ่จัก
แซ่บบ่ละติ
แบบ กินแบบเตาไผ่เลยพี่น้อง ผักเลย
พี่น้องของบ่พามี
อร่อยมากมาก
อันนี้ก็มันได้ติเอ้ย
มันบอก
แซ่บ
กินละน้อยเลยบ่อยากกิน
กินกับข้าวฮ้อนๆแซ่บ
เอาแบบแหมๆนิดนึงก่อนจังปรุง ผักอันนี้
ทอดเป็น
เป็นเพิ่นทอดเพิ่นจะบ่ได้เฮ็ดกรอบเพราะว่าถ้าใส่น้ำมันแล้วมันสิน้อย แซ่บ ขัวกินแรง พอแล้วพี่น้องมีแต่สิไปเอาจานมาใส่เนาะ เอาจานมาใส่ ตักใส่จานก่อนเนาะ พี่น้อง สีสัน หอมแซ่บ คั่วมื้อก่อนน่ะบ่ได้ใส่น้ำมันเนาะ อันนี้เราใส่น้ำมันหน่อยหนึ่ง สุกเรียบร้อยพี่น้อง บาดนี้ว่าสีสันเนาะ แบบหอมถ้วนๆเลยพี่น้องเอ้ย สีเหลืองๆหน่อยหนึ่งเนาะ กินก่อนบาดนี้ ชิมก่อนเนาะ แซ่บแฮงเลย ยืมข้าวก็ได้เนาะ ฮ้อนๆ ไว้กินกับข้าวก่อน พี่น้อง แล้วแล้วบาดนี้เนาะ อันนี้สิเป็นของอ้ายพามีเด้อพี่น้อง สีต่างกันหน่อยหนึ่ง อันนี้ของน้องราตรีพี่น้อง แบบทอดใส่น้ำมันหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใบมะกรูด เห็ดพี่น้องยังบ่ทันล้างแล้วเนาะ ต้องล้างสามน้ำสี่น้ำพู้นแหละ ให้สะอาดคักๆ นี่ อาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย โดนๆได้กินเนาะ เพื่อสิได้กิน <laughs> เห็ดปวกกะดอกส่ำนี่ล่ะ บ่ได้จูมดอก จูมก็ราคาแพงแพง ส่ำนี้ก็พอกินนั่นแหละ เฮาบ่ได้หลายคนหั้นนะ ตีนใหญ่ๆพี่น้อง เห็ดระโงกเนาะ แกงเห็ดระโงกกิน บ่มีหยังหลายพี่น้อง กินแลงก็ส่ำนี้แหละ อิ่มพี่น้องส่ำนี้ก็ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นผักบุ้งเนาะ เขียวๆพี่น้อง บรรยากาศยามแลงแล้วพี่น้องเอ้ย มาคั่วดักแด้มื้อนี้ก็ได้ ยามแลง เพิ่นก็อยากเห็นเนาะว่าเป็นจั่งใด ว่าแบบเฮ็ดกินจั่งใดแหน่หั้นนะพี่น้อง คั่วกินมื้อนี้บ่ได้ขายซ้ำ มีแต่เอามากินเนาะ ได้บ่หลายปานใด ฝนตกแหน่ก็เลยมาแต่เว็น โดยพี่น้อง มีแต่ว่าสิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ถ้าพบพ้อคลิปหน้าพี่น้อง ยายเพิ่นก็สิมาล้างเห็ดอีกแหละ เพิ่นมาล้างเห็ดซอยมื้อนี้เนาะ โดย เอาคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี